สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมนะครับ ใครหารถไว้ใช้งานสายประหยัดนะครับ มาชมคันนี้นะครับ ผ่อนได้นะครับ 3,000 4,000 ขึ้นอยู่กับสมาชิกเลยครับ เครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับบ้านไปเลยนะครับ ชวนชม TOYOTA VIOS นะครับ ปี 2007 ตัวนี้ Airbag ABS นะครับ มาชุดแต่งรอบคันนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ มือเดียวป้ายแดง แจ้งว่าเคยติดแก๊สมาแล้วนะครับ คันนี้ถอดออกแล้วตอนนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสมบูรณ์สีสวยภายในงามๆแบบนี้นะครับ 145,000 บาทนะครับ ใครจะจัดสดจัดได้จัดเลยครับ รุ่นนี้อึดทนทานอยู่แล้วครับ ถอดแก๊สก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติ ชอบหรือไม่ชอบ ชอบสนใจไปดูรถที่มินบุรีนะครับ สภาพสวยงามเดิมบางแบบนี้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดน ลองชมดูได้นะครับ ประวัติชัดครับ ไม่ได้หมกเม็ด วิ่งประมาณ 200,000 กว่านะครับ ใครชอบสนใจหาเอาไว้ใช้งานในราคาที่ย่อมเยา และเน้นรถที่ประหยัดทนทานอึดทนถึกก็ Vios นี่แหละครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุดแล้วครับ ในส่วนของรถ 1,500 นะครับ ไม่มีอะไรจะเกินกว่านี้แล้วครับ เรื่องของความประหยัดกับความทนทาน ดูแลรักษาซ่อมไม่แพงครับ หน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่แกะครับแบบนี้ สนใจไปดูรถได้เลยครับ ตรวจสอบสภาพเอาให้ชัวร์พาช่างไปช่วยเช็คได้เลยนะครับ เราซื้อรถคันละเป็นแสน จ้างช่างวันละพันกว่าบาท น่าจะคุ้มอยู่นะครับ ลองชมพิจารณาดูได้เลย ถ้าชอบสนใจเน้นให้ไปดูตัวจริงนะครับ ตรวจสอบเอกสารของท่านนะครับ ถ้าเครดิตดีเตรียมไปเลยครับ ทุกสิ่งที่ควรจะมีก็เช่น เอกสารทางการเงิน สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนแค่นั้นแหละครับ ที่เหลือท่านก็ไปแจ้ง แล้วก็จัดไฟแนนซ์รอรับรถครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับคันนี้ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจเอาไปใช้งานได้เลยครับ ถ้าหารถประหยัดรุ่นนี้แหละครับ โอ้รูปนี้ดูแปลกๆกันไปหน่อยนะครับ เพราะว่า เขาเซฟรูปแบบนี้มาให้ผมครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกนะครับ ดูกันไปแบบนี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ